ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของหนุ่มหล่ออีกแล้วนะคะหนุ่มหล่อท่านนี้นะคะเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนนะคะ ซึ่งมีทีมงาน ผลงานเป็นทีมงานเลยนะคะแต่วันนี้น่าจะมาสองท่านนะคะทีมงาน Happy Star Show นะคะซึ่งนักร้องคนนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นนี่จะต้องร้องอ๋อทันทีนะคะเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชน น้องหนุ่มนนทนันท์นะคะ
สวัสดีครับ เอาขอเสียงหน่อย ขอบคุณเจ้า
นนทนันมาแล้วส่งเสียงแก้วแก้วตามหาอยู่กินนนทนันมาแล้วส่งเสียงแก้วแก้วตามหาอยู่กิน หากแม้นได้ยินให้กลับกระบินคืนทุ่งบ้านเฮาพี่หนุ่มยังเฝ้าติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนาติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนา
เชิญนางรำหน้าเวทีได้นะคะ
เจ้าไป นานแล้วจากเมืองสะแก้วและเมืองกบิน เจ้าไป นานแล้วจากเมืองสะแก้วและเมืองกบินตามหา อยู่ถิ่นจนทั่วกบินก็ไม่เห็นมีหรือหนุ่มกรุงศรีลวงหลอกคนดีนี้ไปตั้งนานลวงหลอกคนดีนี้ไปตั้งนาน สีมหาโพธิ์เป็นเมืองใหญ่โตของเมืองนาดาน สีมหาโพธิ์เป็นเมืองใหญ่โตของเมืองนาดานตามหาจอมขวัญจนถึงทับลานแล้วก็ไม่เห็นมีหรืออยู่นาดีก็ไม่เห็นมีน้องที่ต้องการก็ไม่เห็นมีและน้องที่ต้องการ นนทนันมาแล้วส่งเสียงแก้วแก้วตามหาอยู่กินนนทนันมาแล้วส่งเสียงแก้วแก้วตามหาอยู่กินหากแม้นได้ยินให้กลับกระบินคืนทุ่งบ้านเฮาพี่หนุ่มยังเฝ้าติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนาติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนา
เอาขอเสียงแฟนหนุ่มนนทนันท์หน่อยจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ นี่น่ารักมาก
สงกรานต์ปีนี้อยากให้คนดีหวนคืนบ้านเฮาสงกรานต์ปีนี้อยากให้คนดีหวนคืนบ้านเฮาคืนน้องผูกเต้าแล้วสองเราร่วมน้ำประคงด้วย จิตมันคงวอนพ่อพระองค์นั้นจงดลใจวอนพ่อพระองค์นั้นจงดลใจ นนทนันมาแล้วส่งเสียงแจ้วแจ้วตามหาอยู่กินนนทนันมาแล้วส่งเสียงแจ้วแจ้วตามหาอยู่กินหากแม้นได้ยินให้กลับกะบินคืนทุ่งบ้านเฮาพี่หนุ่มยังเฝ้าติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนาติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนา โอ้โห
สุดยอดั
ขอบคุณคร บ
เอ๊ะพี่แจ๊คก็นึกว่าใครหนุ่มนนทนันท์น้องนี่เองใช่ไหม
เออนี่แหละหนุ่มนนทนันท์